สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปุ๊กำลังขับรถออกไปส่งของค่ะ ส่งตะแกรงสแตนเลสนะคะ ให้กับลูกค้า นัดเจอกันในปั๊มปตทในคลองสีวาค่ะ วันนี้แบบเสียงห้าวมาก เสียงแหบมากเมื่อคืนไลฟ์สดแบบเสียงแหบอะคุยเยอะไปหน่อย เมื่อวานพอเปลี่ยนสายพานแอร์แล้วแอร์เย็นมาก เย็นจนหนาวอะเนี่ย อีกไม่กี่วันปุ๊ก็จะไปรับแม่กลับมาแล้วนะคะ ต้องเอาแม่มาดูแล เพราะว่าแม่ผอมมากกินอะไรไม่ค่อยได้ ไม่รู้เพราะอะไร เห็นอยู่กับปุ๊กินทั้งวัน พอแม่เห็นปุ๊กินมั้งเลยกินตามเนี่ย อยู่บ้านน้องชาย ไม่ค่อยได้กินหรือยังไงก็ไม่รู้ เมื่อเช้าปุ๊ก็กินข้าวขาหมูแล้วก็ไข่ยัดไส้ ก็ไม่ได้กินเยอะเพราะว่าน้ำตาลสูงมาก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวจะเช็คอีกทีตอนประมาณเที่ยง น่าจะลงแหละ เพราะว่ากินยาเบาหวานหลังอาหารไป วันนี้ส่งของเสร็จก็รีบกลับบ้านเลย ไม่ได้ไปไหน ขับรถก็เบื่อเหมือนกันนะ ถ้าขับแบบระยะใกล้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าขับทางไกลอะเบื่อ เดี๋ยวนี้ร่างกายก็ตามวัยอะเนาะ เมื่อวานกูขับรถไปลพบุรีไปกลับเจ็ดชั่วโมงอะ มีปวดต้นคออะ ปกติไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยเป็น อาจจะเป็นเพราะเรากระดูกคอเสื่อมด้วย ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ปูรู้สึกแบบล้าๆเลยอะ เมื่อวานปูไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ แต่ว่าวันนี้ออกแน่นอน พออายุมากขึ้นแล้วเนี่ย ร่างกายถดถอยลงมาก ขนาดเป็นคนค่อนข้างดูแลตัวเองนะ เมื่อวานปูเห็นแม่อะแบบ แม่ดูแย่มาก คือ ตั้งแต่หายป่วยจากโควิดแม่แม่ยังแย่อยู่ คือถ้าทำอะไร หนักมากๆก็จะเหนื่อย แล้วก็ปากแม่ไม่รับรสเลย ไม่รู้เพราะอะไรก็เลยทำให้เขากินอะไรไม่ค่อยได้ กินยาเยอะด้วย ทุกวันนี้ยังกินยาเยอะอยู่เลย เพราะว่าไปหาหมอตามนัด ไปทีไรก็ได้ยากลับมากินเป็นกำๆอะ ส่วนตัวปุ๊เนี่ยคือ ไม่ไปหาหมอไง ไปแค่ครั้งเดียว เพราะว่าถ้าเกิดไปหาหมอเนี่ย ก็ได้ยามาเยอะเหมือนแม่เนี่ยแหละ แล้วตอนนั้นหน้าปุ๊ก็บวมมาก น่าจะมาจากยา เอฟเฟกต์จากยาเนี่ยแหละ แต่ตัวปุ๊ก็ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะ ในความรู้สึกของตัวเองนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่มองดูแล้วเหมือนเราก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองอยู่ แต่คิดว่า จะหาเวลาสักวันหนึ่งแหละ ไปไปพบหมอโควิดนั่นแหละ จะลองเอ็กซเรย์ดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าปอดน่ะเป็นยังไงบ้าง อยากรู้แค่นั้น ตอนนี้ขับรถผ่านร้านนะคะ แต่ว่าร้านปิด เพราะว่าเขาออกไปทำงานข้างนอกกัน ตอนนี้คนรอบข้างทยอยเป็นโควิด กันเยอะมากๆเลย รู้ข่าวทีละ สองสามคน สองสามคน เวลาเป็นมันเป็นยกบ้านยกครอบครัว อย่างทุกคนก็เป็นห่วงปูว่าโควิดอ่ะ มันก็ จะลอยมาในอากาศได้ อย่างใส่แมสอย่างเดียวบางทีไม่พอต้องใส่แว่นด้วย ปูก็ หาซื้อหมวกมานะนี่ สั่งมาทางเฟซ ใบละสองร้อยห้าสิบ ถ้าซื้อสองใบนะคะ เขาจะคิดใบละสองร้อยห้าสิบส่งฟรี แต่ถ้าซื้อใบเดียวมีค่าส่ง แล้วก็รู้สึกจะใบละสองร้อยห้าสิบเก้า บวกค่าส่งก็สามร้อยกว่า กูก็เลยซื้อสองใบ แบ่งให้เพื่อนคนละใบ เพื่อนชลพัฒน์ ก็คิดว่าถ้าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย เจอผู้คนก็ใส่แมสด้วย แล้วก็ใส่หมวกด้วย ป้องกันอีกทางนึง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ล้างจนมือแบบเหี่ยวอะ แต่ถ้าอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ใส่อะ ใกล้ถึงแล้ว ไม่รู้ลูกค้ามาหรือยัง แต่เขาบอกให้ปุ๊ออกมาเลย ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ยากมากเลยเนาะ เพราะโควิดแท้ๆเลย คือรู้สึกว่าชีวิตเรานี่ใส่แมสกันมาปีกว่าแล้วเนาะ อึดอัดมาก ตอนนี้ในคลองศรีวาก็กำลังก่อสร้างโรงพยาบาลศรีราชนะคะ คิดว่าอีกไม่นานน่าจะเสร็จ ต่อไปถนนเส้นนี้รถจะติดมากๆเลย โอ้บ้านหลังนี้น่ารักจัง โอ้ยทำไมไม่ไปล่ะคะน้อง อืม รู้สึกปวดคอ กระดูกคอที่มันเสื่อม ปุ๊ก็กลัวกลัวว่ามันจะเสื่อมไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าต่อไปข้างหน้ามันจะ มันจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า เป็นที่ไหนไม่เป็นดันเป็นที่คอ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก อยากร้องเพลง คงไม่เจอแล้วรักแท้ ถ้าใครให้ปูร้องเพลงนี่จะต้องบอกเลยว่าแพ้ใจ ถึงแล้ว ลูกค้ามาหรือยัง คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความ อืม แมสอันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้แล้วสิวไม่ขึ้น ใช้แมสอันอื่นสิวผดขึ้นมากเลย แล้วก็ซักได้หลายครั้งมาก เห็นเขาบอกว่าซักได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้ง ผ้ามันนิ่มมาก ลูกค้ามาหรือยัง อุ้ยจำรถเขาไม่ได้ด้วย คันไหนโน่ คันนู้นต้อง น่าจะใช่ ฟอร์ดสีขาว เก็บใจว่าอ่ะไปไหนซะแล้วล่ะ